คุณยังดูทีวีอยู่ไหม คุณยังซื้อทีวีกันอยู่หรือเปล่า และคุณรู้ไหมว่าแบรนด์ที่เป็นระดับตำนานแห่งหนึ่งของโลก Panasonic มีอายุมากกว่า 79 ปี และเป็นแบรนด์ที่สร้างทีวีจอขาวดำแห่งแรกของญี่ปุ่นเนี่ย ประกาศพร้อมขายกิจการทีวีทุกเมื่อถ้ามีใครสนใจนะครับ อ่ะเร่เข้ามาครับนะฮะแต่คราวนี้เร่เข้ามาตรงนี้เนี่ยเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัท Panasonic Holding ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับยุกิคุซุมิฮะประธานของบริษัท Panasonic Holding เนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ แบรนด์ Panasonic ซึ่งตอนนี้แบรนด์ Panasonic เนี่ยทำธุรกิจที่หลากหลายมากมีทั้งหมดอยู่ 6 บริษัทในเครือ หรือเป็น 6 สายกลุ่มธุรกิจที่อยู่ภายใต้ Panasonic Holding นี่นะครับประธานท่านนี้ยูกิคุซุมินี่ออกมาบอกว่ากำลังพิจารณาที่จะขาย หรือลดขนาดธุรกิจของทีวีลดลงไปเรื่อยๆ โดยการควบรวมยุบเข้าไปอยู่ในการจัดกลุ่มธุรกิจใหม่ของ Panasonic นะคือประโยคข้อแรกนี่น่าสนใจครับ คือพร้อมขาย ประธานของ Panasonic บอกด้วยซ้ำไปนะครับว่า คือตอนนี้ถ้ามานั่งคิดดูเนี่ยนะฮะยังไม่มีใครแสดงความสนใจอยากซื้อสายงานธุรกิจ ทีวีของ Panasonic แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีคนสนใจ แกก็บอกนะครับว่าพร้อมขายทุกเมื่อ นั่นเห็นไหมครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าแบรนด์ Panasonic เนี่ยนะครับอยู่มานานมากมากกว่า 7 ทศวรรษเลยซ้ำไปนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นระดับตำนานของการเกิดโทรทัศน์ ทีวีจอขาวดำแห่งแรกๆต้นๆของโลกก็เป็นไปได้หรือในเอเชียซะด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้ถามว่าทำไมอยู่ดีๆจึงเกิดข่าวว่า Panasonic ต้องการอยากจะขายทิ้งธุรกิจทีวีเลย หรือถ้าไม่มีใครสนใจซื้อก็จะยุบรวมไปเลยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะก็บอกว่างี้ครับเนื่องจากว่า Panasonic เองเนี่ยนะครับ เขาต้องการที่จะปรับโครงสร้างธุรกิจ คือมันเป็นเหตุผลสามัญเลยนะฮะสำหรับพวกบริษัทไหนที่อยู่มานานๆแล้วจำเป็นต้องปรับโครงสร้างธุรกิจ จัดหาทิศทางธุรกิจใหม่ เพื่อให้บริษัทเนี่ยนอกจากจะอยู่รอดแล้วมันต้องโตต่อได้ในอนาคต ซึ่งอาจจะเป็นนะครับน่านน้ำใหม่ในธุรกิจแบบใหม่อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ายังอยู่บนแกนหลักของความแข่งขัน และแกนหลักของความเก่งของธุรกิจของเขานะครับ ปรับโครงสร้างธุรกิจใหม่แล้วนี่นะครับก็ปรากฏว่าอีกจุดหนึ่งก็คือแน่นอนครับคือถ้าอยู่ดีๆจะตัดธุรกิจตัวนี้ออกไปเลยแสดงว่าธุรกิจมันต้องแย่ลงถูกไหมฮะแล้วมันต้องซบเซา มันต้องฟื้นไม่ได้จริงๆ แล้วมันไม่เห็นอนาคตที่เรียกว่า sunset เนี่ยนะฮะเหตุผลหนึ่งก็คือโทรทัศน์ ตลาดโทรทัศน์ในประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันนะครับโดนทีวีแบรนด์สัญชาติจีนเนี่ยเข้ามารุกตีตลาดจนกระทั่งกินส่วนแบ่งตลาดทีวีในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งเป็นของแบรนด์จีนเรียบร้อยหรือเชื่อไหมฮะ เวลาเรานึกถึงทีวีในสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะญี่ปุ่นนี่มาอันดับหนึ่งเลยนะฮะไม่ใช่แค่ในประเทศของโลกด้วยของไทยด้วย แต่นาทีนี้ถ้าท่านผู้ชมเข้าไปในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้คนไทยก็เที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะเนี่ยนะครับกลายเป็นทีวีจีนเนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดในทีวีตลาดประเทศญี่ปุ่นเกินครึ่งหนึ่งเข้าไปแล้ว เกินครึ่งหนึ่งเลยนะครับเกิน 50% เข้าแล้วนะดังนั้นคิดดูสิครับว่า อย่างเช่นส่วนแบ่งตลาดจอแบน Panasonic เนี่ยนะฮะ วัดกันตรงไหนรู้ไหมวัดกันตรงที่ส่งมอบทีวีให้กับลูกค้านะไม่ใช่แบบไปจองไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะฮะแบบรถยนต์เนี่ยนะฮะ ข้อมูลจากเดือนมกราคมถึงมิถุนายนปี 2024 ส่วนแบ่งตลาดของทีวี Panasonic วัดจากการส่งมอบลูกค้าเนี่ยนะครับอยู่ที่ 12.8% อ้าวมันก็เกิน2หลักอยู่นะแต่คำถามคือถ้าไปวัดก่อนหน้านี้เคยมีเท่าไหร่เคยมีมากกว่า 20% ในช่วงปลายทศวรรษ 2010 แสดงว่า 10 กว่าปีผ่านมาเนี่ยส่วนแบ่งตลาดของทีวี Panasonic เนี่ยตกจากกว่า 20% ตอนนี้มันเหลือแค่ 12% เท่านั้นเองครับนะและหนึ่งในนั้นที่ตกเรื่อยๆก็คือในตลาดของตัวเองคือตลาดญี่ปุ่น ปรากฏว่ารายงานล่าสุดนะครับในการที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องของส่วนแบ่งตลาดทีวีในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโซนี่กับ Panasonic ไม่ติดในแบรนด์ อันดับต้นๆที่มีส่วนแบ่งตลาดต้นๆของญี่ปุ่นเลย นะประมาณ 3-4 ยี่ห้อแรกเนี่ยเป็นของจีนหมดเลยในญี่ปุ่นหมายถึงส่วนแบ่งตลาดนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับทีวี Panasonic เองเนี่ยนะฮะ เขาก็ยกเลิกไม่ส่งไปขายในประเทศสหรัฐอเมริกามาเป็นเวลาถึง10 ปีแล้วคือเหมือนกับว่าแบบเลิกไม่ทำตลาดในต่างประเทศโดยเฉพาะตลาดอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาครับดังนั้นการปรับธุรกิจตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็เชื่อว่านะครับจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็จะมีการยุบควบรวมในธุรกิจที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปที่เรียกว่า white goods กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นแนวบันเทิง entertainment ที่เรียกกันว่า black goods นะครับไอ้ black goods เนี่ยคืออะไรทราบไหมฮะกล้องถ่ายภาพทีวีนะฮะพวกนี้อยู่ใน black goods ทำไมเรียก black goods รู้ไหมฮะเพราะเจ้าสินค้าพวกนี้ในสมัยแต่ก่อน โบราณโบราณเลยไอ้พวกซีดีกล้องถ่ายวิดีโอพวกนี้ เครื่องมันจะเป็นสีดำเขาเรียกว่า black good แต่ถ้าหากว่าเป็น white good คือเครื่องใช้ไฟฟ้าสีขาวส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ ตู้เย็นเนี่ยฮะสีขาวอยู่เป็นต้น พวกเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยจะเป็นสีขาวพวกนี้คือตั้งแต่สมัยดั้งเดิมนะฮะแต่ปัจจุบันนี้มันหลายสีหลากสีสันคือไลฟ์สไตล์มันเยอะแล้วนะครับดังนั้นด้วยเหตุนี้เองนี่นะครับก็ลองดูครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ย Panasonic จะประสบความสำเร็จนะครับในการที่ขายตัดทิ้งธุรกิจทีวีออกไปเลยเลิกลากันเลยนะครับจบภาพกันเลยนะครับว่า 73 ปีที่ผ่านมาที่แบรนด์นี้สร้างทีวีจอขาวดำเป็นแห่งแรกนะครับคือถ้าย้อนกลับไปดูก็จะพบว่า Panasonic นั้นเป็นผู้ผลิตทีวีจอขาวดำเป็นครั้งแรกในปี 1952 หรือ 73 ปีที่ผ่านมานะฮะ เสร็จแล้วพอมาถึงปี 1960 คือประมาณ 8 ปีให้หลังจากครั้งแรกที่มีทีวีจอขาวดำของ Panasonic เขาก็ผลิตจอทีวีสีเป็นครั้งแรกในปี 1960 หรือ 65 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมครับว่าทั้งหมดเนี่ยนอกเหนือจากจะถูกแบรนด์จีนตีตลาดนอกเหนือจากจะเรื่องของการทำตลาดในต่างประเทศไม่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งต้องลดลงไปที่สำคัญก็คือ cost ในการแข่งขันหรือต้นทุนในการผลิตพวกประเภททีวีตอนนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าอาจจะสู้จีนลำบากเยอะขึ้นแล้วเพราะว่าจีนใช้วิธีในการทำเครือข่าย supply chain ในการผลิตทั้งเป็นสินค้าแบบปลายทางแล้วหรือว่าเป็นชิ้นส่วนในการประกอบก็ดีนะฮะและที่สำคัญก็คือเรื่องของเทคโนโลยี disruption แล้วก็สิ่งที่เรียกกันว่า behavior disruption หรือพฤติกรรมที่เกิดการสะดุดหยุดลงนะฮะ คนไม่ดูทีวีอีกต่อไปแล้ว ดูก็มาดูใน gadget ดูก็มาดูสตรีมมิ่งดูแบบเนี้ยที่เราทำกันอยู่เนี่ยนะฮะนั่นแหละครับก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดของผู้บริโภคของทั่วโลกขณะนี้นะครับ